ในมุมมองของนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคน ใครๆก็บอกว่าประเทศไทยจบแล้ว เราจะได้ยินคำนี้บ่อยขึ้นในช่วงหลังๆ ค่าครองชีพที่สูง การท่องเที่ยวที่มากเกินไป นักท่องเที่ยวคุณภาพแย่ เสน่ห์ของประเทศไทยหายไปไม่เหมือน ยี่สิบ ปีก่อน นักท่องเที่ยวต่างชาติพากันย้ายหนีประเทศไทยไปที่อื่น ชาวต่างชาติคนนี้เขาจะพูดให้พวกคุณฟัง ว่าความจริงแล้วมันเป็นอย่างไรในมุมมองของเขา ประเทศไทยจบแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเลย ถ้าคุณกำลังวางแผนจะมาประเทศไทย โดยเฉพาะถ้าเป็นครั้งแรก บางทีคุณควรพิจารณาใหม่ ผมเห็นคอมเมนต์แบบนี้อยู่เต็มโซเชียลมีเดีย ทั้งในคอมเมนต์ของคนต่างๆ ทำไมคนถึงพูดกันแบบนี้ล่ะ งั้นเรามาดูข้อเท็จจริงกันดีกว่า ถ้าคุณเคยมาประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปี คุณน่าจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงมากกว่าคนอื่น ประเทศไทยกำลังมีค่าครองชีพสูงขึ้น โดยเฉพาะในเขตท่องเที่ยว และนั่นทำให้ประเทศนี้ไม่น่าดึงดูดสำหรับคนที่อยากใช้เงินจากตะวันตก ในสวรรค์ราคาถูกอย่างที่เคยเป็น ความนิยมที่พุ่งสูงขึ้นของประเทศไทยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนบอกว่าเสน่ห์ของประเทศไทยได้จางหายไปแล้ว เพราะการท่องเที่ยวที่มากเกินไป และคุณภาพของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไป กฎหมายที่เข้มงวดขึ้น กฎระเบียบที่เคร่งครัดกว่าเดิม รวมถึงความรู้สึกที่ว่านักท่องเที่ยวเป็นเป้าหมาย เงินของคุณไม่สามารถซื้อได้มากเท่ากับเมื่อก่อนอีกแล้ว คุณต้องเข้าใจว่าเมื่อความนิยมเพิ่มขึ้น ราคาก็ต้องสูงขึ้นเป็นเรื่องปกติ แต่มันจบแล้วจริงหรือ ไม่เลย ผู้คนก็ยังน่ารักเหมือนเดิม อาหารก็ยังอร่อย ชายหาด วิวทิวทัศน์ วัฒนธรรม ทุกอย่างก็ยังคงงดงามเหมือนเดิม ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือการรับรู้ของคุณเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ผมเห็นด้วยว่าพฤติกรรมนักท่องเที่ยวบางคนในไทยไม่ค่อยดีนัก แต่การเอาประเทศหนึ่งไปเปรียบเทียบกับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมาไร้เหตุผล ประเทศไทยยังเจ๋งเหมือนเดิม ลองถามใครที่เคยมาก็ได้ ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นหนึ่งในประเทศโปรดของพวกเขา และคนส่วนใหญ่ที่เคยมาก็มักจะกลับมาอีกเสมอ เอาล่ะ นี่ก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติคนหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับสถานการณ์การท่องเที่ยวของไทยในปัจจุบัน และชาวต่างชาติคนอื่นเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นนี้บอกว่า ฉันเที่ยวประเทศไทยมาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ใช่ มันเปลี่ยนไป และก็ใช่ มันก็ไม่ได้ถูกอีกต่อไป แต่ก็ยังคุ้มค่าที่จะมาอยู่ดี แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ฉันมาจากออสเตรเลีย เพิ่งกลับจากไทยได้แค่เดือนเดียวเอง แล้วก็พบว่าทุกอย่างที่ไทยยังคงถูกกว่าการพยายามทำอะไรในออสเตรเลียซะอีก ความคิดเห็นต่อไป ตราบใดที่ประเทศไทยยังมีคนไทย ความสวยงามก็จะไม่มีวันสูญสิ้น ความคิดเห็นต่อไป ทุกอย่างไม่เหมือนเมื่อ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า ปีก่อนแล้ว นั่นคือความจริง แต่ที่อื่นๆอีกมากก็เปลี่ยนไปเช่นกัน โลกยังคงหมุนต่อไป ประเทศไทยก็ยังคงเป็นสถานที่ที่น่าอยู่และน่าเที่ยวอยู่ดี ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ดีที่สุดในเอเชียตลอดไป ผู้คนทำให้มันสวยงาม ความคิดเห็นต่อไป มาถึงประเทศไทยได้สามเดือนแล้ว รู้สึกเหมือนสวรรค์เลย อาหารก็อร่อย และถ้าคุณเพิ่งออกจากอเมริกาเหมือนฉัน ที่นี่ก็ถูกมากๆ ถ้าใครยังบ่นเรื่องราคาของในประเทศไทย อาจจะถึงเวลาต้องพัฒนาเรื่องการเงินของตัวเองแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยยังคงน่าอยู่และน่าเที่ยวมากกว่าสหรัฐ ยุโรป หรือสหราชอาณาจักร ที่ซึ่งผู้คนถูกรีดไถโดยรัฐบาล รีดภาษีแทบทุกอย่างที่คิดได้ ยังไม่ต้องพูดถึงแค่การออกไปข้างนอกก็ต้องเสียเงิน หากคุณคิดว่าถูกเอาเปรียบในประเทศไทย ก็ลองกลับบ้านไปดูเองแล้วจะรู้ สำหรับผม ผมเลือกประเทศไทยทุกครั้งไม่มีเปลี่ยนแปลง ความคิดเห็นต่อไป ฉันไปเที่ยวประเทศไทยมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ตอนนั้นฉันรักประเทศไทยในแบบที่มันเป็น และตอนนี้ฉันก็ยังรักมันในแบบที่มันเป็นอยู่ แล้วแตกต่างกันไหม ใช่ แตกต่างกันมาก แต่ผู้คนก็ยังคงเหมือนเดิม อาหารก็ยังอร่อย ความงดงามก็ยังอยู่ ทุกอย่างดูเป็นตะวันตกมากขึ้น แต่นั่นก็คือความก้าวหน้า และการที่คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าสมัยเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน มันทำให้ฉันมีความสุข คนไทยคือชาติที่ฉันรักที่สุด และยิ่งนานก็ยิ่งรักมากขึ้น แล้วฉันจะกลับไปเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อไป ไม่หรอก ประเทศไทยยังไม่จบหรอก แค่ราคามันแพงขึ้น แต่ทุกอย่างอย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิม จะดีมากถ้าพวกเขาสามารถปรับปรุงสภาพถนนในกรุงเทพได้ ก็น่าจะหมายถึงการจราจรนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป ฉันจะกลับไปประเทศไทยปลายเดือนกันยายนนี้ เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปในปี สองพันสิบเอ็ด ฉันแทบไม่เคยนึกถึงการไปเที่ยวที่อื่นเลย สำหรับฉัน ที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อไป จะแพงหรือไม่ไม่สำคัญ เพราะฉันไม่เคยเห็นความเมตตา ความรัก และความเคารพแบบนี้ที่ไหนมาก่อน เราจะเลือกที่นี่เสมอ ฉันทิ้งหัวใจไว้ที่นี่แล้ว ความคิดเห็นต่อไป ฉันไปประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว มันอาจจะแพงกว่าที่หลายคนเคยเจอเมื่อไม่กี่สิบปีก่อน แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับค่าครองชีพในสหราชอาณาจักรแล้ว ก็ยังถือว่าถูกกว่ามาก เรากำลังจะกลับไปอีกในสัปดาห์หน้า แทบรอไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นต่อไป ฉันยืนยันว่าตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่เปี่ยมด้วยอัธยาศัยไมตรี ความเมตตา และความสงบสุขเช่นเดิม ฉันไม่เห็นการเก็งกำไรทางเศรษฐกิจ หรือความพยายามที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว และสิ่งนี้ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ที่ไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอันสกปรก เหมือนกับในบางประเทศอื่นๆ ความคิดเห็นต่อไป ฉันได้ไปเยือนประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ มันเป็นสวรรค์จริงๆ ฉันจำไม่ได้ว่าเคยมีช่วงเวลาใดในชีวิตที่ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อไป ฉันจะไม่ฟังคุณหรือใครทั้งนั้น เดือนธันวาคมนี้ฉันจะกลับไปประเทศไทยเป็นครั้งที่เจ็ดแล้ว อยู่ยาวหนึ่งเดือนเต็ม ประเทศไทยไม่เคยแพง และไม่เคยเป็นประเทศที่แพงเลย ฉันรักประเทศไทย อัญมณีแห่งเอเชีย ความคิดเห็นต่อไป ทั้งโลกกำลังกลายเป็นที่ที่มีค่าครองชีพสูงขึ้น แต่ประเทศไทยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล นี่ก็ผ่านมา ห้าสิบ ปีแล้ว นับจากครั้งแรกที่ฉันมาเยือน ประเทศไทยยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดในโลก และประเทศไทยจะไม่มีวันจบ ความคิดเห็นต่อไป เคยไปเที่ยวประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นยอดเยี่ยมมาก พอไปอีกทีในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวแย่มาก แต่ก็รู้สึกว่าถูกกว่าในเมอริเชียสเยอะ ถึงแม้ตอนนี้จะแพงขึ้นกว่าเดิมมากก็ตาม รักคนไทยมากเลย เป็นคนที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป ฉันจะไม่มีวันเลิกมาเที่ยวที่นี่ ประเทศไทยเป็นประเทศโปรดที่สุดในโลกของฉัน เขาหลักคือสถานที่โปรดของฉันในเวลาพักร้อนเสมอ แล้วจะกลับมาอีกในเดือนกันยายนนี้ เอาล่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ ในประเด็นที่บอกว่าประเทศไทยจบแล้วหรือยัง และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจจะมีบางส่วนที่แปลผิดพลาด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ.